นับตั้งแต่ที่บรรพบุรุษของเราเริ่มแหงนมองท้องฟ้ายามค่ำคืน และทอดสายตาไปยังดวงดาวสุกสกาว พวกเขาก็ได้สังเกตเห็นจุดแสงเล็กๆบางจุด เคลื่อนตัวบนท้องฟ้าอย่างแปลกประหลาด สวนทางกับดาวดวงอื่นที่อยู่ในฉากหลังทั้งหมด ชาวกรีกโบราณจึงเรียกดวงดาวเหล่านั้นว่าแพลเนตอสหรือผู้พเนจร ที่ประกอบไปด้วย ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส และดาวเสาร์ ซึ่งหลังจากนั้นอีกหลายศตวรรษต่อมา นักดาราศาสตร์ชาวอิตาลีที่มีชื่อว่ากาลิเลโอ ก็ได้ประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ตัวแรกของโลกขึ้น ทำให้เขาสามารถจ้องมองไปยังดินแดนที่ตาเปล่าของมนุษย์ไม่สามารถรับรู้ได้ จนเขาได้ค้นพบดวงจันทร์ทั้งสี่ดวงของดาวพฤหัสในที่สุด การบุกเบิกของกาลิเลโอจึงได้จุดประกายให้กับนักดาราศาสตร์ในยุคต่อมา ให้ค้นหาสถานที่ที่อยู่ไกลออกไปในระบบสุริยะ อย่างดาวยูเรนัส เนปจูน หรือแม้แต่สหายเก่าของเรา พลูโต แต่ทว่าในเวลาต่อมา กลับไม่มีใครค้นพบดาวเคราะห์ดวงอื่นบนท้องฟ้าอีกเลย จนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นักดาราศาสตร์ชาวสวิสสองคน ได้สังเกตเห็นดาวฤกษ์ดวงหนึ่งที่ห่างจากโลกไปราว ห้าสิบ ปีแสง และมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเพียงเล็กน้อย กำลังเคลื่อนที่ส่ายไปส่ายมาอย่างแปลกประหลาด เมื่อเทียบกับตำแหน่งของดาวฤกษ์บริเวณใกล้เคียง โดยที่ทิศทางการเคลื่อนที่ที่ผิดปกตินี้ ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางคณิตศาสตร์อื่นเลย นอกเสียจากดาวฤกษ์ดวงนี้ได้รับอิทธิพลแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์ขนาดยักษ์ที่โคจรล้อมรอบอยู่ พรมแดนการสำรวจแห่งใหม่ของมนุษยชาติ จึงได้เริ่มเปิดออกนับตั้งแต่วันนั้น ตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา นักดาราศาสตร์ชื่อก้องโลกในอดีตหลากหลายคน ต่างคาดการณ์ถึงการมีอยู่ของดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ดวงอื่นไว้อย่างมากมาย แต่ก็ยังไม่เคยมีใครที่สามารถหาหลักฐาน ยืนยันว่าดาวเคราะห์เหล่านั้นมีอยู่จริง เนื่องจากแสงสว่างของดาวฤกษ์ห่างไกล มักจะส่องสว่างจ้า จนกลบภาพของดาวเคราะห์บริวารออกไป ทำให้การถ่ายภาพดาวเคราะห์นอกระบบโดยตรงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ไม่ต่างอะไรกับการพยายามหาดวงดาวบนท้องฟ้าในยามกลางวัน แต่วิธีที่นักดาราศาสตร์ชาวสวิสทั้งสองได้ค้นพบโดยบังเอิญ เป็นวิธีการสังเกตทางอ้อม โดยใช้การเคลื่อนที่ของดาวฤกษ์ที่ผิดแปลกไป หรือที่เรียกว่า radial velocity ซึ่งสามารถใช้คำนวณหาขนาด และระยะวงโคจรของดาวเคราะห์นอกระบบได้ ดอกเตอร์มิเชลเมเยอร์ และดิเดียเคลอส จึงได้พิสูจน์การมีอยู่ของดาวเคราะห์นอกระบบได้เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทำให้พวกเขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในเวลาต่อมา โดยที่ดินแดนแห่งใหม่ของเรานี้ได้รับการขนานนามอย่างเป็นทางการว่า ห้าสิบเอ็ด เพกาไซบี ตามชื่อดาวฤกษ์เพกาไซที่มันโคจรล้อมรอบอยู่ และเมื่อนักดาราศาสตร์ได้ศึกษาดาวเคราะห์ดวงนี้เพิ่มเติมในเวลาต่อมา เราจึงได้รู้ว่ามันเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่า หรือใหญ่กว่าดาวพฤหัสที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ทว่ามันกลับมีมวลเพียงครึ่งหนึ่งของดาวพฤหัสเท่านั้น ดาวเคราะห์ ห้าสิบเอ็ด เพกาไซบี จึงได้ฉายาว่าดิมิเดียม ที่แปลว่ากึ่งหนึ่งในภาษาละติน ซึ่งความน่าสนใจของมันอยู่ที่ว่า ดาวดิมิเดียม อาจมีอุณหภูมิเฉลี่ยในชั้นบรรยากาศพุ่งสูงถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส เนื่องจากตัวดาวโคจรห่างจากดวงอาทิตย์ของมันที่ระยะเพียง แปด ล้านกิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งความร้อนมหาศาลนี้เพียงพอที่จะหลอมละลายแร่เงินให้กลายเป็นของเหลวได้ ทั้งที่ตามปกติแล้ว ดาวเคราะห์แก๊สในระบบสุริยะของเราส่วนใหญ่ จะอยู่ห่างไกลจากดวงอาทิตย์หลายพันล้านกิโลเมตร และมีอุณหภูมิเฉลี่ยในชั้นบรรยากาศที่หนาวเย็นกว่ามาก ทำให้ทางนาซ่าต้องมีการจัดดาวเคราะห์ประเภทใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Hot Jupiter เพื่อใช้อธิบายดาวเคราะห์แก๊สที่โคจรใกล้ดาวฤกษ์ทั้งหมด ซึ่งหลังจากการค้นพบดาวดิมิเดียมได้ไม่นาน เราก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบเพิ่มเติมอีกมากมาย อย่างเช่นดาวเอเกอร์ ที่มีขนาดมหึมากว่าดาวพฤหัสประมาณ หนึ่งจุดสอง เท่า และดาวกรีซ แปดเจ็ดหก ปี ที่โคจรรอบดาวฤกษ์แคระแดงขนาดเล็ก ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางเพียงหนึ่งในสามของดวงอาทิตย์ของเราเท่านั้น โดยจะเห็นได้ว่า ดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกๆที่นักดาราศาสตร์ค้นพบ จะเป็นดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ เพราะดาวเหล่านั้นมีมวลมากพอที่จะมีอิทธิพลต่อดาวฤกษ์ได้ การหาดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กแบบโลก
Seven, six,
จึงเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมในสมัยนั้น
five, four, three,
จนกระทั่ง
two. Engine start. One, zero, and liftoff of the Delta two rocket with Kepler on a search for planets in some way like our own.
ในปี สองพันเก้า องค์การนาซ่าได้ส่งกล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่าเคปเลอร์ ออกไปไกลจากโลกกว่า หนึ่งร้อย ล้านกิโลเมตร ในสถานที่ที่ปราศจากแสงรบกวนของดวงอาทิตย์ ซึ่งถึงแม้ว่าเจ้ากล้องโทรทัศน์เคปเลอร์จะมีขนาดหน้าเลนส์ที่เล็กกว่ากล้องฮับเบิล แต่กลับมีเซ็นเซอร์รับแสงที่ทรงพลังมหาศาล สำหรับการใช้หาดาวเคราะห์นอกระบบด้วยวิธีการที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าทรานสิตโดยเฉพาะ ซึ่งอาศัยหลักการตรวจจับแสงของดาวฤกษ์ที่สว่างลดลงชั่วคราวเมื่อดาวเคราะห์เคลื่อนที่ตัดหน้าไป ทำให้นักดาราศาสตร์สามารถคำนวณหาขนาดและวงโคจรของดาวเคราะห์ที่ห่างไกลได้ เหมือนกับวิธีการแรก ซึ่งถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงของแสงอีกครั้งในขณะที่ดาวเคราะห์เคลื่อนผ่าน ก็อาจบ่งบอกถึงการมีอยู่ของดาวบริวารของดาวเคราะห์ดวงนั้นได้เช่นกัน เทคนิคการหาดาวเคราะห์นอกระบบแบบใหม่นี้ จึงทำให้กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ สามารถยืนยันดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมได้ อย่างเช่นเคปเลอร์ สิบ บี ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกที่มีพื้นหินแข็งและมีขนาดใกล้เคียงกับโลก แต่สภาพแวดล้อมบนเคปเลอร์ สิบ บี นั้น กลับไม่มีอะไรเหมือนกับโลกเลยแม้แต่น้อย ด้วยระยะห่างที่ใกล้ดาวแม่ของมันมากกว่าดาวพุธของเราถึง ยี่สิบ เท่า จึงมีความเป็นไปได้สูงที่อุณหภูมิบนพื้นผิวของดาวจะร้อนแรงถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส จนพื้นผิวของดาวถูกเติมเต็มไปด้วยคลื่นมหาสมุทรของหินหลอมเหลวที่มีขนาดใหญ่พอๆกับมหาสมุทรแปซิฟิกบนโลก แม้แต่ดวงจันทร์ภูเขาไฟที่มีชื่อว่า ไอ โอ ของดาวพฤหัส ซึ่งมีการปะทุอย่างรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ก็ยังไม่อาจเทียบได้กับดาวเคราะห์ดวงนี้ แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมของเคปเลอร์ สิบ บี นั้นโหดร้ายเกินกว่าที่จะรองรับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เรารู้จักให้สามารถปรับตัวอยู่ได้ ดังนั้นการหาดาวเคราะห์นอกระบบที่เอื้อต่อการเกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นมา จะต้องมีปัจจัยอื่นนอกจากการเป็นดาวเคราะห์พื้นหินแข็งอยู่ด้วย ซึ่งก็คือระยะห่างที่เหมาะสมจากดาวฤกษ์ของมัน ในบริเวณที่นักดาราศาสตร์เรียกว่าโกลดิล็อกโซน พื้นที่ที่ไม่ร้อนหรือหนาวจนเกินไป ทำให้มีอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับน้ำที่จะคงสภาพเป็นของเหลวได้ เพราะเท่าที่เรารู้ น้ำคือสารประกอบที่จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่เรารู้จัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบดาวแต่ละระบบก็ย่อมมีระยะเขตแดนที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยที่แตกต่างกันออกไป ตามขนาดและความสว่างของดาวฤกษ์แต่ละดวง จนกระทั่งในปี สองพันสิบเอ็ด กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ ก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงหนึ่งที่อยู่ในโกลดิล็อกโซนเป็นครั้งแรก ซึ่งมันได้โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ที่มีขนาดคล้ายดวงอาทิตย์ของเรา และอยู่ห่างออกไปราว หกร้อยยี่สิบ ปีแสง เคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ดินแดนที่อาจมีมหาสมุทรสีครามปกคลุมไปทั่วทั้งดาว และมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่อบอุ่นกว่าโลก เจ็ด องศาเซลเซียส ทำให้ดินแดนแห่งนี้มีความเป็นไปได้มหาศาล ที่จะมีสิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาเฉกเช่นโลก แหวกว่ายในมหาสมุทรกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาของดาวดวงนี้ ซึ่งความพิเศษของเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี อยู่ที่ว่ามันมีขนาดใหญ่โตมากกว่าโลกของเราถึง สองจุดสี่ เท่า สมมุติว่าเราจะเดินทางด้วยเครื่องบินโดยสารไปยังอีกฟากหนึ่งของดาว ก็ต้องใช้เวลามากกว่า สอง วันด้วยกัน ทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่า Super Earth ซึ่งเป็นประเภทของดาวเคราะห์นอกระบบที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกของเรา แต่ไม่ใช่ดาวเคราะห์แก๊ส สี่ปีต่อมา ในที่สุด กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ ก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กลงมาใกล้เคียงกับโลก และอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ดาวดวงนี้มีชื่อว่าเคปเลอร์ หนึ่งแปดหก เอฟ ที่กำลังโคจรหมุนวนรอบดาวฤกษ์แคระแดงขนาดเล็กไปพร้อมกับดาวเคราะห์ในครอบครัวอีกห้าดวง ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะมีสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกันกับเคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าดาวเคราะห์ทุกดวงที่อยู่ในโกลดิล็อกโซนจะสามารถยืนยันการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตได้โดยง่าย เนื่องจากดาวเคราะห์นอกระบบทั้งหมด ล้วนอยู่ห่างจากโลกของเราออกไป ไกลหลายสิบถึงหลายร้อยปีแสง ทำให้เราไม่สามารถส่งยานอวกาศไปสำรวจลักษณะภูมิประเทศของดาวเคราะห์เหล่านี้ได้ภายในช่วงชีวิตของเรา ดังนั้นภาพของดาวเคราะห์นอกระบบทุกดวงที่เราเอามาให้ชมในคลิปวิดีโอนี้ จึงไม่ใช่ภาพถ่ายจริง แต่กลับเป็นภาพจำลองดาวในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ที่ทาง Spaceth ใช้ข้อมูลอ้างอิงจาก นาซ่า และองค์กรอวกาศสหภาพยุโรปในการนำเสนอเป็นหลัก ซึ่งหลังจากที่เจ้ากล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ค้นพบเคปเลอร์ หนึ่งแปดหก เอฟ ได้ราว สาม ปี มันก็ได้ปลดประจำการลงไปอย่างสงบในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา เนื่องจากเชื้อเพลิงในการควบคุมตำแหน่งการโฟกัสของกล้องได้หมดลง แต่ก็ไม่ใช่ว่าการค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบจะจบตามเคปเลอร์ลงไปด้วย เพราะก่อนหน้าที่กล้องเคปเลอร์จะปิดตัวลงไป ยานอวกาศลำใหม่ของ นาซ่า ที่มีชื่อว่า Transiting Exoplanet Survey Satellite หรือ เทส ก็ได้ถูกส่งขึ้นไป เพื่อสืบทอดภารกิจตามล่าดาวเคราะห์นอกระบบต่อจากเคปเลอร์ ซึ่งเจ้าเทสนั้นได้ติดตั้งกล้องรุ่นใหม่ที่สามารถสแกนท้องฟ้าได้โดยรอบ สามร้อยหกสิบ องศา ภายในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีแสง ซึ่งต่างจากกล้องเคปเลอร์ที่สามารถมองได้แค่พื้นที่หนึ่งบนท้องฟ้าเพียงเท่านั้น อีกทั้งการสำรวจของเทสก็ได้มีการใช้เทคนิคของกล้องโทรทัศน์ที่มีอยู่เดิมอย่างฮับเบิลและเจมส์เว็บในอนาคตอันใกล้ มาร่วมช่วยกันตรวจสอบชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบ โดยวิธีการสเปกโตรเมทรี หรือการวัดคลื่นแสงที่ทอดผ่านชั้นบรรยากาศบางๆของดาวเคราะห์ที่ห่างไกลออกไปหลายปีแสง ก่อนที่แสงจะเดินทางมาตกยังเซ็นเซอร์กล้อง จนเราสามารถระบุธาตุต่างๆในชั้นบรรยากาศได้อย่างแม่นยำ ซึ่งอาจช่วยให้เราระบุถึงดาวเคราะห์ที่มีออกซิเจนได้ โดยหลังจากที่กล้องเทสได้ขึ้นไปปฏิบัติหน้าที่ได้ไม่นาน มันก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรก ซึ่งจัดอยู่ในประเภทดาวเคราะห์แก๊สขนาดเล็ก คล้ายกับดาวเนปจูนของเรา ที่กำลังโคจรรอบดวงอาทิตย์สองดวง ทำให้นักดาราศาสตร์ที่เป็นแฟนภาพยนตร์ Star Wars ต่างตื่นตาตื่นใจกันเป็นแถว จนกระทั่งในเวลาต่อมา ในปี สองพันยี่สิบ ยานอวกาศเทสก็ได้ค้นพบดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก และอยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยเพิ่มขึ้นมา คล้ายกับที่กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์เคยได้ค้นพบ ถ้าหากเรารวบรวมดาวเคราะห์นอกระบบทั้งหมด ตั้งแต่การค้นพบดาวดิมิเดียมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะพบว่าเราได้ยืนยันการมีอยู่ของดาวเคราะห์นอกระบบ รวมทั้งสิ้นกว่า สี่พันแปดร้อยหกสิบสี่ ดวงด้วยกัน โดยแบ่งเป็นประเภทดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์ คล้ายกับดาวดิมิเดียม จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ดวง ดาวเคราะห์แก๊สขนาดเล็กที่คล้ายดาวเนปจูนในระบบสุริยะของเรา อีก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดวง ดาวเคราะห์หินที่ใหญ่กว่าโลก หรือซูเปอร์เอิร์ธ หนึ่งพันสี่ร้อยสอง ดวง และดาวเคราะห์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก อีก หนึ่งร้อยหกสิบแปด ดวง ซึ่งฟังดูเผินๆ ก็อาจจะเหมือนเป็นจำนวนที่มากมายมหาศาล แต่ความจริงแล้ว ตัวเลขนี้กลับเป็นจำนวนดาวเคราะห์ในพื้นที่ที่เราได้สำรวจเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะเห็นได้ว่าระยะสังเกตการณ์ของเทสและเคปเลอร์ มีขนาดเล็กกระจ้อยร่อย เมื่อเทียบกับขนาดกาแล็กซี่ทางช้างเผือกอันแสนกว้างใหญ่นี้ ซึ่งเพียงแค่ทางช้างเผือกกาแล็กซี่เดียว ก็มีดาวฤกษ์อย่างน้อยที่สุดถึง หนึ่งแสนล้านดวง หรือเลขหนึ่งที่ตามด้วยศูนย์อีก สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์อีกนับไม่ถ้วนที่กำลังโคจรล้อมรอบดวงอาทิตย์ดวงอื่นในทางช้างเผือก หรือในกาแล็กซีอื่น ลองนึกถึงดินแดนที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิตดุจดั่งโลกอีกเป็นอนันต์ ความเป็นไปได้ที่ไม่มีสิ้นสุด สิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่า ขอบเขตความรู้ของมนุษย์นั้นเล็กน้อยเพียงใดเมื่อเทียบกับความกว้างใหญ่ของเอกภพ